อุ้ย เช้าวันที่ 5 ครับ วันนี้เราจะไป Universal Studio ยูกิเติมพลังด้วยส้ม ก็คือหลับสบายไหมลูก พร้อมไหมวันนี้ วันนี้จะไปที่ไหนก่อน
ไปแฮร์รี่พอตเตอร์กับแทมมี่
อ๋อ นี่คือนัดกันไว้แล้ว คือไปด้วยกันเลยสรุป
พ่อนัดหนูไว้
เออ อืม
แต่หนูไม่ชอบกิน
ก็ทิ้งไว้ดิ
แล้วก็เลยก็ไม่ชอบกินอะไรก็กิน
เนี่ยเป็นกากใยลูกจะช่วยให้ขับถ่ายดี อืม สรุปวันนี้จะไปเล่นกับแทมมี่เลยเหรอ อ๋อ ไปแค่แฮร์รี่พอตเตอร์กับแทมมี่
ไม่รู้
เดี๋ยวป้าขอ survey ก่อนนะ เช้าวันที่ 5 วันนี้จะไป Universal Studio นะครับ โอเค
ตอนนี้คือดี
แล้วเราจะเดินแวบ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 มันออกกำลังกายยามเช้า
5
วันนี้ไป Universal
ติดลบ11 องศาค่ะ
ไหนลองพ่นควันก่อนสิ <laughs> ไป โอเค ถึงแล้วนะครับ Universal Studio Beijing นะครับ นี่ โอเคกำลังจะเดินเข้าไปสแกนกระเป๋า ไป มุ่งหน้าสู่ Universal Studio ยูกิเขาบายบายหนูด้วย Welcome to Universal Studio Beijing Resort นะครับ ลูกโลกอยู่ข้างหน้า อันนี้ไง Pop Mart ไปแล้วครับ Universal เห็นลูกโลกเป็นสัญลักษณ์ของ Universal Studio นะครับ คนจะกอกูอยู่ตรงนี้เยอะมาก เพราะว่าจะมาถ่ายรูปกับลูกโลก
ใช่ ฉันก็ว่าทุกคนรอถ่ายรูปกับลูกโลกบ้าง
เพราะว่า อันนี้ไม่ต้องเสียค่าเข้า
ถึงแล้วนะคะ Universal ปักกิ่งค่ะ
เขาจะเจอแฮร์รี่พอตเตอร์เต็มไปหมดนะครับ เรากำลังจะเข้าไปแล้ว
กีก็กำลังจะกลายเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกัน
แฮร์รี่จะอยู่บ้านไหนไม่รู้เลย ต้องไปที่หมวกคัดสรรอีก ไปเร็วนั่นแหละค่ะ เรากำลังจะไป Jurassic World Adventure ไปเลย นี่นะครับ อยู่ที่รอคิวเข้า Jurassic World Adventure นะครับ
ทำไมไม่ไปเล่นรถไฟเหาะ
เนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่ต้องมาดู
ทำไมไม่เล่นรถไฟเหาะ
เดี๋ยวไปเล่นรถไฟเหาะต่อค่ะลูก ต่อจากอันนี้เลย
在其程运行期间，
ไปเล่น Bumblebee ต่อ
请时刻保持您的双手、手臂
เก็บโทนทรานฟอร์เมอร์ให้ครบ
和双脚位于载具内。您的迷你金刚旋转试验即将启动。 Please enter your minicon. Vehicles seat a maximum of 5 riders with each rider seated on.
เดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้กันนะครับ
เร็วอยู่นะ
ตอนเล่นคงไม่ได้ถ่ายเพราะว่า แวะเติมพลัง โอ้ยเป็นไงครับ สนุกไหมอุ้ยโอ้โห มือสั่นเลย โอ้โห วันนี้สั่งไก่บาร์บีคิวมามีให้ยูกิกินตอนกลางวัน เติมพลัง ส่วนมาม่าก็ ริปส์นะครับริปส์ เล่นไปแล้วทั้งหมด 4 เครื่องเล่น แล้วนะครับกลางวัน สนุกไหม ถือว่าอาหารอร่อยกว่าดิสนีย์เนาะ อาหารอร่อยกว่าดิสนีย์ เครื่องเล่นเป็นไง thrill หรือ chill
คิวพออีกได้
<laughs> เครื่องเล่นน่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวเนาะ ตอนนี้เดินเข้าสู่เมือง กังฟูแพนด้า ใช่ไหมโยกิ
ใช่
ถ่ายรูปก่อน รู้ไปเลย
น้ำ
แพน
ระวังหัว ไปเข้าไปกัน ให้ นี่เข้ามาใน
ยุกิยุกิมายิ้มหวานเร็วเห็น ยุกิคะ น่ารัก อ่ะถ่ายให้ป๊ามาอ่ะ
เย้ ได้อีก ได้อีกเนี่ยอันนี้อีก ได้เพราะเราหกลูก โอ้ แรงแรง เย้ อีกลูกนึง โอ้ อ๋อเลือกอัน อ๋อ
เอานี้ได้ไหมหรือหนูชอบอันนี้
อ๋อไว้ถือ
อ๋อสี่อันนั้นตั้งสี่ว่ะอันนี้ได้สองอ่ะ
อ๋อสองอันนี้ได้นะโอเค อ๋อโอเค ได้ถุง ในที่สุดเราก็มาถึงฮอกวอตส์ เดินไปกินไป แฮร์รี่พอตเตอร์เต็มไปหมด คล้องกันมาก ไปร้านนี้ก่อนไปร้านนี้ก่อนเล่นยังไงก็ต้องรอนาน นี่ไง ร้านนี้ไง ใช่ร้านนี้แหละเข้าไปเลย นี่แล้วก็เราก็ตามปราสาทต่างๆมันก็จะมีเมจิกต่างๆแล้วหนูก็สามารถไปได้เนี่ยดูพี่เขาทำนี่เห็นไหม ทำยังไงคะ มันก็จะมีบอกเนาะ เอายูกิเอาแผนที่มาดูซิ
แผนที่ยุกิยุกิจ๋าแผนที่
แผนที่ถามแผนที่ตัวกวน แล้วก็มีจุด1จุด2แต่ละจุดอะ โอเคหนูต้องทำท่าไม่เหมือนกัน เนี่ย เขาทำไม่เปิด
โอ้อะไรนะ
หนูทำเป็นตัว R เลยลูก หนูยื่นไปเลยลูก R ตัวใหญ่ เสร็จ เรียบร้อย
เอาใหม่ดิ
ยูกิเอาเลยลูก
พี่เอาเลย
ชี้ไป
อีกแล้วหนึ่ง
ต่อคิวซื้อบัตเตอร์เบียร์ เข้ามาในฮอกวอตส์นะครับตอนนี้ พร้อมกับ เฮอร์มายุกิ เสกเวทมนต์ไปเรื่อย
พี่อยู่เสกให้โทรศัพท์กลายเป็นคน
ไล่ นี่ อันนี้ไม่ใช่ wand ธรรมดานะครับ อันนี้เป็น interactive wand ก็คือ หมายถึงว่าถ้ามันเจอ อะไรที่เขาไอ้นี่เขาตั้งไว้เนี่ย มันก็จะสามารถใช้เวทมนต์ได้
ไม่ถ่ายรูปไหม
ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ
ไม่ถ่ายรูปไหม
ยังไม่ถ่ายอ่ะมันมืด
หมายถึงว่า
ตอนนี้เราจะมานั่งรถไฟเหาะ แต่สิ่งที่เราจะมาเจอคือการออกแบบเขาวงกตที่สุดยอดมาก เดี๋ยว ไม่เคย นะครับมา เล่น รถไฟเหาะ กับการออกแบบเขาวงกต ที่สุดยอดมาก เข้าสู่แดนมินเนี่ยน หลังจากต่อคิวเล่นฮอปอะไรนะตัวอะไรเมื่อกี้ roller coaster
อันนี้มันเหมือนจะมาของเด็กหมดเลย
มาเลย
หนูขอเล่นทั้งหมด
มันไม่น่าจะทันแล้วลูกหนูอยากเอา Pop Mart ปะล่ะ เออ ร้านอาหาร เพราะเราต้องเผื่อเวลากินข้าวอีกเดี๋ยวเย็นนี้หนูไม่มีอะไรกิน ยูกิหิวนะครับ ตอนนี้เราน่าจะเล่นครบทุกอย่างแล้ว
น่ากินนะ
เล่นครบทุกอย่างแล้วก็เลย
ครบ everything jingle bell
ก็เลยเริ่มหิว
เริ่มหิวแล้วไม่ไหวแล้วให้ มาแล้ว
ว้าวยูกิกล้วย
Thank you
ก็ไม่อยู่เอาอันอื่นอันนี้มัน
สั่งอะไรมาคะ
น้อย ฉีกไม่ค่อยออก
สั่งอะไรคะยูกิอธิบายหน่อยค่ะ
สั่งเป็นเบอร์เกอร์มินเนี่ยนค่ะดูสิ
ถ่ายเบอร์เกอร์ไหมคะ สวยดี
<laughs>
ยูกิอ่ะ
จะกล้ากินไหมคะ
ก่อนนะคะ
จ้ากล้ากินไหมคะ เอาเลยค่ะ
เร็วๆค่ะ ไม่ใส่ขั้นตอนค่ะ หยิบเองค่ะ
แบบมันมีกล้วยด้วยค่ะมันแบบ
ดีมากเลยใช่ไหมคะ
คือกล้วย
วันนี้เล่นสนุกมากเลยเนาะ ต่อคิวนานไปนิดนึงแต่ว่าก็สนุก ก็เป็นขนมปังค่ะ
ส้มมีลูก
เป็นอะไรช็อกโกแลต ขนมปัง
รูปไอ้นี่มินเนี่ยน
มาถ่ายก่อนหนึ่ง
ถ่ายยูกิกับมินเนี่ยนเลย
ไปค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยไหมกล้วย
หลังจากที่ไป Universal Studio มานะครับ มาม่าก็หิวขึ้นมาทันที
ไม่กินก็ได้นะไม่กินก็ไปแค่เอาซุปเปอร์อย่างเดียวเนอะกินเนาะเอาไหม ข้ามถนน
หรือจะไปเดินดูร้าน ไปเดินไปก่อน ก็เลยต้องพาเฮอร์ไมโอนี่ออกมากินข้าว